เท่าที่เห็นตอนนี้ 11 บ้านเปิดไฟเอาไว้
โอ้โหเยอะมากนะ
คุณเอากลับบ้านไปได้แค่คนเดียวเท่านั้นแปลว่าคุณจะต้องปิดไฟ9คน เหลือ2คนแล้วค่อยมาเคลียร์กัน พร้อมไหมครับ เชิญครับ
ครับ
11 คนไม่เป็น9 คน
โอเค
นะจะไปว่าพุตานมันไม่ได้นะมันเข้ารอบนะ มันเข้าไปเป็นแคนดิเดตเขานะ
โอเคจังหวะพอรู้ว่าพุตานเป็นแคนดิเดตบีเบลบอกหู อีขาว <laughs> เอาละฮะผมจะแนะนำให้คุณรู้จักกับสองสาวโสดที่อยู่ตรงนี้
ครับ
คุณพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
พุตานเป็นพนักงานจัดหาบุคคลมันคืออะไรอะครับ
HR ไหม
ใช่ค่ะเหมือน HR เลยแต่เป็นแบบเหมือนเอาซอร์สอะค่ะหาพนักงานให้กับบริษัทอื่นๆ
โอเค นี่คือพนักงานจัดหาบุคคลส่วนบีมเป็น makeup artist ครับเอาละ
ขอเสริมนิดนึงได้ไหมคะ
ได้เชิญครับเชิญครับ
บีมไม่ได้เป็นแค่ makeup อย่างเดียวค่ะบีมทำหลายอย่างมากค่ะเป็นนักแสดงอินฟลูเอนเซอร์เป็นติวเตอร์สอนภาษาจีน
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็เป็น makeup artist ค่ะ
โอ้โห
ครับ
มึงเข้ารอบไปเลยค่ะ
ได้ก่อนเขา อยาก
มึงมีอะไรอีกไหมผู้ตาลมีอะไรไหม
อธิบายเขาอยากอธิบายบ้างเขาอยากอธิบายให้มันทัดเทียมกันโอเคเมื่อเรามองไปแล้วพบว่าแหมคุณเลือกได้น่าสนใจเพราะทั้งคู่นั้นไม่เหมือนกันเลย นะครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณได้ยินคำตอบของคำถามที่คุณเตรียมมาคุณจะรู้ ว่าหอยไม่ใช่ว่าใคร ผมนึกถึงกิจการของคุณนะว่า
ค่ะ
ครับ
ใครคนที่อยากเดทด้วย ขอคำถามครับ
ก็คำถามที่อยากจะถามนะครับเวลาไปเที่ยวอะครับ ปกติไปกับเพื่อนกี่คนแล้วเวลาว่างชอบไปเที่ยวกับเพื่อนที่ไหนบ้างครับ
เอาล่ะคุณตาลจะได้ตอบก่อนครับ
ส่วนใหญ่ที่ไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะจะไม่เกินประมาณ5คนแต่แล้วก็สถานที่ที่ไปอะค่ะจะชอบไปแบบออกต่างจังหวัดไปออกทริปกันพวกกางเต็นท์หรือว่าขึ้นภูเขาอะไรอย่างงี้
adventure หน่อยๆ
ใช่ adventure หน่อย
อ๋อตายฉันดูไม่ออกเลยเธอกางเต็นท์เหรอคะ
ก็นี่มันฆ่านกกระจอกเทศมาทำกระโปรงนี่ไง
อ๋อ
ไปล่าสัตว์ขึ้นไปล่าสัตว์ค่ะ
จูนนี่บีเบว่างๆขวนหน้าอีนี่ให้เลียหน่อยได้ไหมคะ อ๋อเนี่ยเขาสไตล์แบบว่าไปต่างจังหวัดไปกันแก๊ง5คน
ครับ
โอเคบีม คุณไปกันกี่คนแล้วคุณไปไหนกันครับ
ไปเที่ยวนะคะ ถ้าสมมุติว่าไป hang out ก็จะไปประมาณ 4 คนขึ้นไปค่ะ แล้วก็ถ้าไปสถานที่เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเที่ยวคาเฟ่เดินห้างค่ะ แล้วก็พวก street art ต่างๆ พวกแบบเยาวราชบางลำพูอะไรอย่างเงี้ย
เยาวราชค่ะ
ก็ร้านที่เขาหนูไปกินน่ะ
เยาวรา ชค่ะเยาวราชบังเอิญค่ะ
ก็ร้านที่เขาหนูไปกินน่ะ
ดูไหนไหนมันมาพูดภาษาจีนได้ด้วย
ค่ะ พุตานเคยไปกางเต็นท์แถวเยาวราชไหมคะ เคยไหมคะกางเต็นท์แถวนั้นเคยไหมคะตอบว่าเคยค่ะไม่งั้นมึงจะแพ้ค่ะ
เดี๋ยวเคยค่ะ
เออ
เดี๋ยวเลย
บังเอิญพุตานกางเต็นท์ที่เยาวราชเหมือนกันค่ะ
พอดีค่ะ
ตะกลางหน้าวัดเล่งในยี่เลยค่ะ
อุ้ยมันสู้กันดุเดือดเหลือเกินนะ สงสัยจะ rare item นะคะเนี่ย
เอาละหนุ่มโสดคุณต้องตัดสินใจครับ
ครับ
ดับไฟหนึ่งคนและพาคนที่ใช่มาเจอเรา พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ยากอ่ะโอ๊ย
เอาสัก ยอมสักครึ่งแบนก่อนนะครับเผื่อมันตื่นเต้น
ได้ก็ดีนะครับ ไม่มี
ไปครับ
ขอโทษนะครับ
เนี่ย
ทางนี้ทางนี้
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน แม่เมื่อเขาก็มาคุณแม่เชิญครับเลิฟกูรูเชิญครับ แหมเผอิญไอ้ที่ที่เขาชอบไปเนี่ยเป็นเยาวราชซะด้วยค่ะ
แล้วก็รู้ว่าลูกค้าที่กินหอยเขาส่วนใหญ่เป็นคนจีนก็พูดภาษาจีนได้สิอย่างนั้น
หล่อนนะไหม โอ้ยตายแล้ว เขาเรียกว่าเป็นช่วงแบบว่าหลังรอบพรีลิมแล้วก็แพ้ตอบคำถามอะค่ะ งงเลยไม่ลงอะค่ะ
เมื่อกี้ได้ยินแว่วๆเขาบอกว่า
อุ้ยเอาด้วยกับเขาด้วยเหรอคะ
เขาบอกว่าหนูเคยไปกินร้านพี่เขาด้วยค่ะ
ว้าว
เอาเหรอ
จริงเหรอครับ
เมื่อกี้ได้ยินเขาอยู่
ว้าย
ไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆนะ
ชนะแล้ว
ค่ะ
อยากรู้อยากเห็นเหมือนกัน
ทำไมเธอ จับมือเก่งจัง
ครับ นี่คือจับมือจะไป
เย็นครับเย็นเย็น
จับมือจะไปเดทหรือจะพาไปกายภาพบำบัดครับ
มือแข็งครับมือแข็ง
คุณแม่ครับเป็นยังไงบ้างครับนี่วันนี้มาเทคมีเอาท์ได้ คู่เดทลูกสาวครับ
ถูกใจแม่ค่ะ
โอ้
ถูกใจแม่โอเค
แม่มาไม่กี่เทปเองมั้งได้เลย
เทปแรกเลยค่ะ
เทปแรกอ่ะ
โอเคมาไม่กี่สัปดาห์ค่ะในขณะที่บางคนยืนตั้งแต่ต้นซีซั่นนะคะ เฮ้ยทีมงานดูด้วยว่ารถกูโดนกรีดหรือเปล่า พลอยเต็มรถค่ะ เพราะนั้นคุณแม่บีครับเลือกข้างถนัดทำมือแหลมๆรอเลยนะครับพอผมบอก1 2 3ไปเดทกัน ออกคำสั่งอย่างรุนแรงนะครับ1 2 3
ไปเดทกัน
เธอมีความรักและฉันมีความสุขแมชมันดีแบบนี้ไม่คบกันดีกว่าเมื่อเธอออกตามหาและฉันยังคงอยู่ในโหมดผู้เฝ้ารอ ถ้าดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเธอ
แอบได้ยินว่าเชฟป้อมเนี่ยมีไลฟ์สไตล์ที่น่าสนใจมากคุณไปปั่นจักรยานข้ามเกาะที่ญี่ปุ่นเหรอครับ
ใช่ใช่
คืออะไรอะครับ
ก็ไปแล้วก็จะไปหาโรงแรมคือต้องบอกก่อนสะพานแต่ละสะพานที่เขาเห็นเส้นตรงๆข้างบนอ่ะ
ค่ะ
ขึ้นอย่างนี้
อ๋อ
อ้าวแปลว่ามีเนินมีอะไรด้วย
มันก็มีการ
เยอะแล้วก็ภูมิประเทศญี่ปุ่นเนี่ยไม่ขึ้นสะพานก็อย่างนี้อยู่แล้ว
มันเป็นเข่าเนาะ
ครับ
ค่ะ
คืออากาศเย็นสบายก็จริงแต่แดดเขาก็แหมร้อนพอสมควร
ใช่
ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษ
แล้ว
และแบบนี้จะต้องดูแลตัวเองยังไงนะครับ
ด้วยอายุปีนี้เนี่ย62ย่าง63แล้วเนี่ย ริ้วรอยตามอายุเนี่ยตีนการ่องแก้มหน้าผากโหนกแก้มนี่มาหมดเลยพอมีริ้วรอยแล้วก็ไปหาซื้อตัวช่วย
ครับ
ก็ไป ชีวิตชอบง่ายนะคะก็ไปหาตามท้องตลาด
ครับ ครับ
แพงบ้างแพ้บ้างก็จังหวะเดียวกับที่ไทรลาจีน่าเนี่ยเขาชวนมาแบบเป็นพรีเซนเตอร์ไหมโอ้โหยังขอลองก่อนเพราะว่าพี่ชัดเจน
ค่ะ
ถ้าสมมติไม่ได้ลองเนี่ยเราก็พูดไม่ได้อะว่ามันเป็นยังไงเราต้องรู้สึกจริงๆนะคะก็เลยลองไปลองมาตอนนี้เอาจริงอะลองมาจะ5ปีแล้วตั้งแต่ตัวเก่าจนมีตัวใหม่ออกมาแล้วนี่ค่ะไทรลาจีน่า
ครับ
12X นะคะตัวเก่าที่ว่าดีตัวใหม่ดีกว่าค่ะเพราะว่าตัวเนี้ยไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยแนวตั้งคือเนี่ยระหว่างคิ้วร่องปากอะไรพวกเนี้ย
ครับ ครับ
รวมถึงริ้วรอยแนวนอนคือใต้ตาหน้าผากอย่างเงี้ยค่ะจะแลดูตื้นขึ้นจางลงภายใน
หน้าผาก
14 วันอันนี้ไม่ได้พูดเองนะคะมีเอกสารรับรองด้วย
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะแต่ยังไงก็ตามนะให้พูดยังไงเนี่ยถ้าไม่ได้ลองไม่มีทางรู้นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องลองเชื่อพี่เถอะค่ะเพราะถ้าเทียบราคากับคุณภาพแล้วเนี่ยคุ้มเกินราคาจริงๆเลย โดยเฉพาะโปรของพี่วันนี้เนี่ยให้เยอะและพิเศษกว่าโปรของคนอื่นแน่นอนเตือนเลยนะคะไม่ต้องไปรอรายการอื่นเพราะถ้าพลาดไปแล้วจะหาเยอะเท่านี้ไม่มีแล้วโทร 1577 หรือ LINE @TriLagina Brand 200 สายนะคะ จะได้รับเซรั่ม2กระปุกใหญ่ ฟรี 2 กระปุกพกพา และ Brightening ตัวใหม่ล่าสุด ปกติราคา 1,000 บาท วันนี้แถมไปเลยฟรีๆ รีบจองให้ทันก่อน จ่ายทีหลังได้ โทรเลยนะคะ 1577 เซตใหญ่จริงๆค่ะ ได้เซรั่ม2กระปุกใหญ่ ฟรี 2 กระปุกพกพา และ Brightening ตัวใหม่ล่าสุด ทั้งหมด 5 ชิ้น 10,000 กว่าบาท จ่ายเพียง 2,990 บาทค่ะ เตือนเลยนะคะ โปรของพี่วันนี้ดีที่สุดตั้งแต่พูดมา อย่าลังเล จองให้ทันก่อนจ่ายทีหลังได้ โทรเลยค่ะ 1577 หรือ Line @Trylagina Brand 200 สายนะคะ
เชฟป้อมมาทุกทีก็มีของดีแล้วก็มีความรู้มากมายว่ามีความสนุกมากมายมาฝากพวกเราเสมอนะครับขอบคุณครับเชฟครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะเป็นไงลูกตื่นเต้นไหม <chuckles>
ตื่นเต้นมากครับ <laughs> ลูกสาวคุณแม่น่ารักมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้เคยไปร้านผมด้วย
ใช่เขาเล่าเมื่อกี้คือดูวิทยาแล้วเขาก็เล่าให้แม่ฟังว่าโอ๊ยร้านนี้อะไรเงี้ย
ใช่ อืม โลกกลมครับ อาจจะเป็นโลกกลมครับได้เจอกันอีกรอบ <laughs> ครับยินดีมากๆเลยเดี๋ยว
ใช่ก็เลยได้เจอเจ้าของสักที <chuckles> อืมได้ค่ะ
มีโอกาสเชิญคุณแม่ไป
ได้ยินดีครับขอบคุณมาก
นั่งทานที่ร้านด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินทัวร์เองครับ
ได้ครับผมก็ดื่มเบาๆหน่อย <chuckles> อ่านะลองก็โอเคถ้าเราดื่มแล้วเราไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็โอเค
ใช่เดี๋ยวนี้น้อยน้อยลงแล้วครับใช่ ก็ ใช่ครับผมดื่มแล้วจะออกเฮฮาครับไม่ค่อยซีเรียส
อืม อืมโอเคค่ะ
ครับผม ถามคุณแม่หน่อยครับทำไมถึงคุณแม่ยังเปิดไฟให้ผมอยู่ครับ
ก็คือแม่ว่าหนูเป็นแบบ <tsk> ผู้ชายอบอุ่นเนาะดูแบบว่าเออน่าจะใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือและอีกอย่างหนึ่งก็ชอบที่แบบว่าทำมาหากินแล้วกันเนาะก็คือชอบต่อยอดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งลูกแม่ก็จะเป็นแบบนี้ก็คือแบบเขาก็จะชอบทำอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าน่าจะ
อืม ครับ อ๋อ อืม ดีเลยครับ
ไลฟ์สไตล์น่าจะไปด้วยกันได้
<laughs> ครับผมเผื่อได้ทำธุรกิจอะไรด้วยกันได้
ได้ครับถ้าไงแม่ก็ฝากดูแลน้องด้วยว่าทำยังไงก็ช่วยกันหน่อย <laughs> ก็เราก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าหนูก็ถูกเลี้ยงมาอีกแบบนึงบ้านแม่ก็เลี้ยงน้องมาอีกแบบนึงมีอะไรเราก็ต้องปรับจูนกันเนาะ
ครับผม ครับผม ได้ครับ <laughs> ได้ครับคุณแม่ ครับ ได้เลยครับ
ครับผม
<laughs> ขอบคุณครับคุณแม่
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ เชิญนั่งเลยครับ
ขอบคุณค่ะ เป็นไงบ้างคะคุยกับคุณแม่
คุยกับแม่คุณแม่น่ารักมากเลยครับ
คุณค่ะ
คุณแม่ดูรู้สึกว่าเป็นคนอบอุ่นมาก
อืม
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นค่ะคือ
<laughs> ผมตื่นเต้นมาก
แต่ว่าเห็นพี่บิวอยู่บนเวทีตอนที่แบบมาครั้งแรกที่แบบจับมือแต่ละคนแล้วหนูเห็นแบบมือพี่บิวสั่นมาก
อืม <laughs> แบบปกติไม่เคยออกกล้องอะไรขนาดนี้เลยครับแค่ไป present ข้างหน้าก็จะตื่นเต้นแล้ว
เข้าใจค่ะ อ่า
มือก็จะเย็นๆหน่อย
ปกติก็คือเป็นหนุ่มขี้อายไม่ค่อยคุยใช่ไหมคะ
เป็นขี้อายแต่ใช่ครับ
แต่ถ้าเราเข้าป่าเราก็จะเปลี่ยนร่าง
ก็มันก็จะเปลี่ยนร่างเป็นร่างทองปกติมีดื่มบ้างไหมครับบางครั้ง
มีค่ะมีค่ะจริงๆก็อาจจะเป็นมอมเพื่อนมากกว่า
แล้วปกติชอบไปแนวไหนครับ
<laughs> เอาจริงๆแล้วแต
ผับผับบาร์
่เพื่อนกลุ่มเพื่อนเลยค่ะด้วยความที่หนูแก๊งเพื่อนเยอะอยู่พอสมควรเราก็เป็นคนติดเพื่อนระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าเป็นแก๊งมหาลัยก็อาจจะช่วงนี้อ่ะยังพิตี้กันก็ EDM บาร์ผับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 อ๋อ แสดงว่ามีไปงาน EDM บ้าง
ก็มีบ้างค่ะแต่ก็แบบไม่ได้บ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ถ้าแบบอีกแก๊งหนึ่งพี่โตหน่อยก็จะเป็นแบบนั่งบาร์นั่งชิลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืมเน้นคุยมากกว่า
เน้นคุยเมาส์เรื่องชาวบ้าน
อ๋อ ดีเลยครับ
ใช่ก็คือ
เข้ากับแก๊งแม่บ้านได้เลย
ใช่ก็ตามสไตล์ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบนั่งคุยกันบางทีก็ชอบแบบ deep talk มานั่งคุยปัญหาชีวิตแบบเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ดีเลยเขิน
เขินเขิน
และวันนี้ต้องขอบคุณสีจาก TOA ที่มาช่วยทำให้ห้องเดทของเรามีสีสันสดใสเข้ากับบรรยากาศฟินๆแบบนี้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับปลายซีซั่นพิเศษแบบนี้แล้วรีบมาเป็นส่วนหนึ่งของเรานะครับ QR Code มุมจอสแกนเลยครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามแต่ช่วงเวลาพิเศษแบบนี้เกิดขึ้นได้กับคุณเสมอครับและเรียกความสนุกทั้งหมดกลับมาดูได้ที่ youtube.com/tvthunderofficial ครับ
ค่ะแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะกับรายการ Take Me Out Thailand
Take Me Out Thailand หนุ่มโสดคนต่อไป
อะตอมณฐาภพนะครับ ถ้าอยากเป็นที่หนึ่งต้องวิ่งให้ไว แต่ถ้าอยากเป็นที่หนึ่งในใจคุณต้องทำยังไงได้บ้างครับ
หล่อตะโกนมาก
ผมอยากให้คุณควบคุมแม่คุณนิดหนึ่งนะ
ผมจะเป็นคน friendly มาก เพื่อนผู้หญิงผมจะเยอะมาก ไปรับไปส่งจัดให้เลย
ความเจ้าชู้เต็ม10เนี่ยให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะ
ผมให้แค่4ครับ
4 จาก 5 ป่ะฮะ